สวัสดีครับเพื่อนๆ มีใครหลายคนอยากรู้ว่า กระทะเพลาลอยโปรเนี่ยนะฮะราคาลูกละเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นขอบ สิบสี่ หรือขอบ สิบห้า หรืออยากรู้รายละเอียดว่าหนาบางอย่างไรนั้น เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอบถามเรื่องรายละเอียด ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน แล้วก็ให้เพื่อนๆได้รู้จักเพลาลอยโปรหรือว่ากระทะของเพลาลอยโปรได้มากขึ้นครับ สวัสดีครับเฮียนี่เฮียครับ กระทะของเพลาลอยเนี่ยนะฮะขอบ สิบสี่ กับขอบ สิบห้า ราคาเท่าไหร่ครับ
คือทางร้านโปรนะครับ ต้องยืนยันเรื่องหนึ่งว่าเราไม่ปรับราคานะครับ เราขายราคา สามพันเก้าร้อย มาตลอดครับ
หมายถึงขอบสิบสี่
ทั้งทั้งคู่เลย ใช่ครับ
และขอบสิบห้า
ใช่ครับ
ราคาเดียวกันเลย
ราคาเดียวกันไม่มีที่ไหนทำแบบนี้เยอะหรอกครับ
อ๋อ
เพราะว่าวัตถุดิบมันก็ต่างกัน
ครับ
แต่ว่าเราก็ยังคิดว่าลูกค้าจะได้ซื้อขายง่าย ให้มันราคาเดียวเลยครับผม
อ๋อ โอ้โห
แล้วเราก็ยืนราคานี้มา สี่ห้า ปีแล้วครับ ไม่เคยปรับขึ้นเลย
ลูกละ สามพันเก้าร้อย
ครับ
นะครับ
ทั้งที่เนื้อเหล็กอะไรเราก็ไม่ได้ลดปริมาณนะครับ แล้วก็ตัวจุ๊กเติมลมเนี่ยเราก็แถมให้ด้วย
อ๋อ
ไม่ได้ซื้อเพิ่ม
คือ สามพันเก้าร้อย นี่คือให้จุ๊บไปด้วย
ใช่ บางที่ต้องซื้อเพิ่ม ร้อยยี่สิบ ร้อยแปดสิบ
ใช่ครับใช่ครับโอ้โห
อ่าอันนี้ผมแถมให้เป็นตัวใหญ่เลยนะครับ
โอ้
รับแรงดันได้ถึง ห้า ตันอยู่แล้ว ตรงนี้
สุดยอดเลย
ครับ แล้วก็ความหนาด้วย
ผมเห็น ผมเห็นความหนาเนี่ยเฮียประมาณกี่มิลได้ครับเนี่ย
ตัวนี้ตรงกลางอยู่ที่ สิบสอง มิล
ครับ
ตัวนี้อยู่ที่ แปด มิล
โอ้โอ้โห
ครับ แปดมิลครับ คือถ้าถามว่ามันสเปคอะไร ก็อย่างที่ผมเคยพูดครับ โปรส่วนมากจะชอบทำอะไรที่มันเวอร์นิดนึง
ครับ
สเปคเนี้ยผมสร้างมาตั้งแต่ สี่ ปีที่แล้ว ผมใช้สเปคเดียวกับ หก ล้อครับ
โอ้โห
รถ หก ล้อแบก สิบ ตัน สิบสอง ตัน
ครับ
ใช้ความหนาเท่านี้
ครับ
สิบ ล้อก็ยังใช้ประมาณนี้เหมือนกัน ไอ้ขอบ
อ๋อ
แปด มิลเนี่ยนะครับ เหมือน สิบ ล้อเลย
อืมครับผม
เราก็เอามาใช้เลยครับ เพราะว่า เราจะมองแค่ว่ารถวิ่งธรรมดาไม่เป็นไรไม่ได้ครับ
ครับ
เพราะรถ รู้กันอยู่ครับ เอ็ก ซี ดี ระเบิดบางทีมันก็มีบ้าง
อืม
ไม่ใช่ว่ายางเขาไม่ดีนะครับ แต่ว่าบางทีเราแบกเกินน้ำหนัก
อืม ครับผม
แล้วมันเจอหลุมเจออะไรมันระเบิดได้ก็รู้ๆกัน
ครับ
ฉะนั้นเวลามันระเบิดปุ๊บปุ๊บเนี่ย สินค้าต้องไม่เสียหายครับ
ครับผม
เพื่อให้มันสามารถกลับมาใช้ได้ใหม่อย่างรวดเร็ว ลูกค้าก็คือหายางปุ๊บใส่ได้เลย
อ๋อ อืม
ครับ ก็คือว่าบางทีไม่ต้องไปหาล้อเพิ่มไม่ต้องไปหาอะไหล่ยางของล้อเพื่อนมาอะไรอย่างนี้ เราใช้ล้อเรานี่แหละ เราแค่หายางอะไหล่มาใส่ก็พอ
พูดง่ายๆว่าถ้ารถบรรทุกนำเอาไปใช้แล้วถ้ารถยางระเบิดเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ อ่า
พูดง่ายๆว่ากระทะเราแทบจะไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหาครับ ไม่คดไม่เบี้ยวไม่ดุ้งแน่นอน
อ๋อสุดยอดนะฮะส่วนตัวผมเนี่ยผมเคยเห็นนะครับผมเคยเห็นมาแล้วนะฮะคือที่ผมทำคลิปเนี่ยผมอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าผมเคยเห็นรถที่ใส่กระทะของเพลาลอยโปร เขายางระเบิดลากยาวไปเป็นร้อยเมตรนะครับซึ่งขอบล้อเนี่ยลงไปสู่พื้นถนนแต่สุดท้ายแล้วไม่เป็นอะไรเลยผมถึงอึ้งนะฮะถึงอยากจะบอกเพื่อนๆว่ากระทะเพลาลอยโปรนี่ก็ถือว่าสุดยอด อีกยี่ห้อหนึ่งเลยก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ
ครับล้อโปรนะครับมีเอกลักษณ์ก็คือว่าจะมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้
ครับผม
เป็นเรืองแสงสีแดงนะครับแล้วก็ประเด็นหลักเลยเนี่ยผมต้องออกตัวก่อนว่าล้อโปรนะครับไม่ได้เป็นล้อที่สวยที่สุดคือรอย
ครับ ครับ
curve รอยอะไรเนี่ยเราไม่ได้สร้างมาให้สวยที่สุด แต่เราสร้างมาให้ทนและคุ้มค่าที่สุด
เราเน้นใช้งาน
ใช่ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบแบบจ่ายทีเดียวจบเลยใช้ยันลูกบวช
ครับ
ไม่เน้นความสวยงามอะไรมากมายแบบสวยพอคลาสสิก
ครับ
นะครับ แล้วก็เน้นความถึกอดทนแล้วก็ปลอดภัย
อืม
ประหยัดใช้แล้วใช้อีกยางระเบิดกี่รอบก็ยังใช้ได้ต่อ
ครับ อ๋อ
ต้องโปรเท่านั้น
ครับผม
แต่ถ้าคุณจะเน้นสวยเน้นอะไรไปยี่ห้ออื่นได้นะครับ อันนั้นเขาจะเน้นไปทางอาจจะบางกว่านี้นิดนึง
อืม ครับผม
แต่สวยกว่าผมหรือเปล่าอันนี้คุณต้องไปตัดสินใจเองแต่ถ้าพูดถึงความคุ้มค่าแลกกับน้ำหนักเนื้อเหล็ก
ครับผม
ผมบอกเลยครับว่าการบริการของโปรและสินค้าที่โปรให้นี่คือ ให้เยอะให้มากกว่าราคาที่คุณจ่ายแน่นอน
ครับผม ครับผม
แล้วเราขายมาเป็นหมื่นหมื่นใบแล้วครับ
ทีนี้ผมขอถามเรื่องการรับประกันหน่อยว่าเวลาลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับการรับประกันเป็นแบบไหนอย่างไร
โอเคครับ คือปกติแล้วร้านค้าทั่วไปนะครับล้อกลึงทั่วไปจะรับประกันแค่หนึ่งปี
ครับ
บางตัวบางหน่อยก็เหลือแค่สามเดือนนะครับ
ครับ
แต่ของโปรเนี่ย จะมากกว่าตัวปกติถึงสามเท่า
ครับ
ก็คือเราให้สามปีครับ
สามปี
สามปีครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าปีเดียวนะฮะ
คือถ้าเอาไปใช้นี่แตกรั่วร้าว
อ่า อ่า ขนาดทีวีคุณวางไว้ที่บ้าน
ครับ
คุณยังให้ปีเดียวเลย
ครับ
อันนี้วิ่งท้องถนน ไม่รู้กี่แสนโลสามปี
ป๊าดคักแท้
ให้ครับสามพันเก้าผมคุมคุณสามปีเลย
คือถ้าแตกรั่วร้าวในสามปีเอามาเคลมได้เลย
ไม่ได้เคลมครับ เปลี่ยนฟรีครับ
เปลี่ยนเอาไปเลย
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอด
ไม่ต้องซ่อม ไม่ต้องซ่อม
สุดยอดจริงๆทีนี้ราคาของกระทะ สามพันเก้าร้อย
ครับ
แล้วมีกระทะของเพลาเดิมไหมครับแบบนี้ไหมของเพลาเดิม
ราคาเดียวกันหมดเลยครับ
เพลาเดิมเราก็มีด้วยใช่ไหมครับ
มี ใช่มีทั้งหกรูห้ารู แล้วก็มี off ให้เลือกอีก สองสาม off ออฟเซ็ตนะครับคือเวลาคุณเลือกแล้วเนี่ย
อ๋อ ครับผม
คุณสามารถที่ทำให้ล้อกับยางยื่นกับตัวรถได้มากขนาดไหน
คือจะให้ทางออกมาก็ได้หุบเข้าไปก็ได้
ใช่ใช่ใช่ฉะนั้นเพลาเดิมก็เหมือนกัน
standard ก็ได้ อ๋อ
เพลาลอยก็เหมือนกัน เราจะไม่ได้บังคับที่หน้ากว้างมัน
ครับผม
คือหน้ากว้างเรา fix ที่เจ็ดนิ้วครึ่ง
อ๋อ
นิดๆกับแปดนิ้ว แต่ว่าถ้าคุณจะยืดจะหุบ เราไปปรับที่หน้ากระทะเอา
ครับผม
ฉะนั้นความกว้าง นั่นหมายถึงการเกาะถนนด้วย
ครับผม
เราไม่ให้ลดลง
ครับผม
ราคานี้เราให้คุณเกาะเต็มที่
อ๋อ
เอ็กซ์ ซี ดี สองสองห้า เจ็ดห้า สิบห้า เนี่ยเหมาะสมกับตัวนี้มากๆเจ็ดนิ้วครึ่ง
โอ้โห
เราไม่ให้ไปกว้างกว่านี้เพราะถ้าใช่
อ๋อความ ความกว้างตรงนี้คือเจ็ดนิ้วครึ่งใช่ไหมครับ
เจ็ดนิ้วครึ่งครับประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งไม่เกินแปดนิ้วแน่นอนเพราะว่าถ้ากว้างกว่านี้เนี่ยยางมันจะ
อ๋อ
ไม่ค่อยเหมาะสม
เจ็ดนิ้วครึ่งนี่หมายความว่าขอบสิบสี่แล้วก็ขอบสิบห้าด้วยใช่ไหมครับ
ครับแล้วผมไม่ได้พูดเองนะคือผมก็ตามกระแสแหละบางคนก็ชอบแปดนิ้วกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าผมแนะนำจริงๆอ่ะถ้าคุณดูที่สติ๊กเกอร์ยางนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
เขาจะเขียนเลยว่ายาง เอ็กซ์ ซี ดี ตัวเนี้ยควรใส่ล้อกว้างไม่กว้างเกินเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่คุณไปดูเองแล้วกัน
ครับผม
ผมไม่ชี้นำแต่ว่าผมบอกเลยว่าความจริงเขามีระบุให้อยู่แล้ว อ่าเราก็เลยว่าเราไม่อยากสร้างให้เกินกว่านั้นมาก
อ๋อ ครับ
แต่เกินกว่านั้นมากก็อาจจะไม่มีปัญหาก็ได้นะครับผมไม่ทราบแต่เราแค่ทำตามกฎเกณฑ์ที่เขาให้มา
อืม ครับหมายความว่าขอบสิบสี่กับขอบสิบห้าคือความกว้างเจ็ดนิ้วครึ่งเท่ากัน
นะครับประมาณนั้น ครับ เจ็ดนิ้วครึ่งเท่ากันหมดครับไม่มีต่ำกว่านี้ไม่มีมากกว่า
แล้วเป็นของเพลาเดิมล่ะครับ
เช่นเดียวกันเหมือนกันเหมือนกันครับ
เจ็ดนิ้วครึ่งเท่ากัน โอ้โหแล้วราคาของ
แต่ว่าออฟเซ็ตปรับได้ครับ
ราคาของกระทะเพลาเดิมก็
สามพันเก้าเหมือนกัน
สามพันเก้าร้อยเหมือนกัน
รับประกันนานเท่ากัน
ไหม รับประกันนานเท่ากันโอ้แม่เจ้า
ครับ แล้วขอขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็คือว่าสามปีที่พูดถึงเนี่ย
ครับผม
ถ้าเกิดมีการอุบัติเหตุ
ครับผม
เราเคลมให้คุณฟรีครึ่งราคาเหมือนกัน
อือหือ
เหมือนตัวเพลาลอยเลย
ครับผม
คือถ้าคุณแบบไปชนฟุตบาทหลบใครมาชนฟุตบาทแล้วมันเบี้ยว
ครับ
มันแตก เราเปลี่ยนให้คุณฟรีครึ่งราคาครับผมสามปี
อ๋อโอ้โห
ฉะนั้นถ้าเกิดอุบัติเหตุมานะครับไม่ต้องห่วงครับไม่ใช่ความผิดของโปรเราก็ช่วยคุณได้ครึ่งหนึ่ง
โอ้โหรักและห่วงใยลูกค้าด้วยนะฮะสุดยอดเลย
ใช่ครับเราคืนกำไรให้เลยครับผม
ดูความหนาสิโอ้โห
เนี่ยครับตรงนี้ก็เป็นสิบสองมิลครับ
หนามากครับนะฮะ
สอง ตรงนี้เป็นแปดครับ
โอ้โห
แล้วจะเป็นชิ้นเดียวนะครับไม่ตัดต่อ บางที่เนี่ยมันหนาบางส่วน
ครับผม
บากเล็กบางส่วน
ครับผม
มันก็จะมีการตัดต่อแต่ของเรานี่คือ
ครับผม
ชิ้นเดียวเลย ฉะนั้นการรั่วซึมนี่ไม่มีโอกาสเลยเพราะมันไม่มีรอยเชื่อม
โอ้โห อืมนะฮะโอ้โหนี่นะครับวันนี้พาเพื่อนๆมารู้จักกับกระทะเพลาลอยของโปรนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทะเพลาลอยหรือกระทะเพลาเดิมของโปรมีขายนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะหากระทะที่แข็งแรงแข็งแรงเอาไปบรรทุกนะครับลองติดต่อสอบถามมาทางเบอร์โทรศัพท์ในคลิปได้เลยนะครับนะฮะ
ก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับตรงนี้ถ้าลูกค้าเห็นตรงนี้มันจะมีรอยเชื่อมขึ้นมา
ได้ครับ ครับผม
แผ่นนี้กับแผ่นนี้คนละแผ่นกัน
ครับผม
ไม่ได้เป็นชิ้นเดียวกันเราเชื่อมแค่สองแผ่น
ครับ
แต่บางอีมันมีหลายหลายแผ่นแต่นี่คือแค่สองแผ่นแต่ตรงนี้ถามว่าทำไมผมต้องเชื่อมหนาขึ้น เพราะเวลาคุณบิดเนี่ยล้อมันบิดเนี่ยครับแต่ตรงนี้ยางมันติดพื้นอยู่
ครับ
บางทีมันติดหล่มมันไม่ไปตรงนี้จะบิด ตรงนี้ไม่ไป
อืม อืม
แรงแรงเฉื่อยแรงกระชากอยู่ตรงนี้
ครับผม
ถ้าตรงนี้คุณบาง คุณขาดเลยนะ
ครับ
คุณทะลุเลย
มีโอกาสแตกหรือเสียหายได้
เพราะมันกระชากเพราะอันนอกไม่ไปอันในจะไปเครื่องยนต์จะหมุนไอ้นี่มันติดเหล็กติดหินอยู่ข้างนอก
ครับผม ครับผม อ๋อ
มันก็จะเป็นจุดตรงนี้ที่มันจะขาด เราก็เลยเชื่อมขึ้นมาอีกเท่านึง
ไม่
ฉะนั้นเราจะไม่ได้ทำเป็นชิ้นเดียวตรงนี้
ครับผม
เราจะเสริมรอยเชื่อมตรงนี้โปะเข้าไปด้วย
เพื่อเพิ่มความแข็งแรง
ในส่วนนี้
ครับผม
อันนี้คือจุดอ่อนของมันครับตรงนี้
อ๋อ
ทุกล้อจะต้องมีรอยบิดตรงนี้เพราะว่าเวลาคุณคิดดูนะว่ามันหมุนตรงนี้ใช่ไหม
โอ้โห ครับผม
มันต้องส่งกำลังมาที่ปลายยาง
ครับผม
แต่ถ้ายางมันไม่ไปครับยางมันเกาะขอบอยู่ตรงนี้มันจะหมุนตรงนี้มันไม่ไป ตรงไหนคือจุด
อืม
friction ที่มันจะชนกันฮะก็คือตรงนี้
ครับผม
แผ่นนี้กับแผ่นนี้
เพราะฉะนั้นจุดนี้จำเป็นที่สุดที่จะต้องแข็งแรง
ใช่
โอ้โห
เราเลยจะเสริมขึ้นมาเป็นที่พิเศษว่าตรงนี้หนาไม่พอจุดนี้ต้องหนากว่าเดิมเห็นไหมครับมันจะเกือบ
ครับผม
เกือบยี่สิบมิลอ่ะ
ใช่ใช่หนามากโอ้โหนี่แหละครับนะฮะกระทะของโปรนะครับนะฮะ
แล้วก็มีหลายสีให้เลือกนะครับ
ซึ่ง มีกระทะเพลาลอย
สีเงินสีทองสีดำ
แล้วก็ กระทะเพลาเดิมนะครับ สีสันก็เลือกได้นะครับนี่ฮะดูนะฮะให้เพื่อนๆดูครับ สีดำก็สวยสีบอลก็สวยนะครับ เป็นกระทะเพลาลอยและกระทะเพลาเดิมนะครับก็ เพื่อนๆคนไหนที่ใช้เพลาลอยหรือเพื่อนๆคนไหนที่ใช้รถเพื่อการบรรทุกไม่ว่าจะเป็นเพลาลอยหรือเพลาเดิมนะครับเพื่อนๆอยากได้กระทะบรรทุกที่แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ ลองเข้ามาศึกษาดูนะครับจากในคลิปที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆลองดูวิเคราะห์กันเอาเองว่ากระทะเพลาลอยโปรนั้นน่าใช้ขนาดไหนนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เอาไปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับ bye bye รักนะจุ๊บจุ๊บ bye bye ครับ